ฮึดออกมาไหนน้องเบ็ดห้องหลังแรงนั่นครับ หลังแรงห้องเอ้า นี่คือดำๆอยู่เบ็ดพี่น้อง ใบ ไม่โอ้ปลาตัวนี้ปลาครับผม โอ้ นี่ดิ โอ้ว่าสิว่ามีเต็มเลยพี่น้องเลย ปลายังคือเป็นตัวดำๆเหมือนกัน โอ้ได้แล้วเตรียมแหลกเข้ามาแล้วครับพี่น้อง โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกยังคือตัวดำๆที่พี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้ามารับชมช่องไอ้ศรีคนชอบหากินครับ วันนี้ผมสิพามาใส่เบ็ดคือเก่าครับเป็นเงียบมือแห่งไม้ไม้ครับน้ำหลุมหินครับ พี่น้องเมื่อนี้ไม่ได้มาผู้เดียวครับมาครับ ไงครับเป็นพม่าครับผม ใส่เป็นเงียบปลาหมึกแห้งครับ ใส่ที่เรียบร้อยครับ พี่น้อง ครับ กำลังจะใส่ขึ้นไปบริเวณนี้แหละครับ เดี๋ยวห้องมาติดตามรับชมผลงานน้ำกันครับมือนะ คลิปที่แล้วเนาะพี่น้องผมพามาใส่ ตรงหลุมหินพูนพุ่นครับลงไปพุ่น ไกลมาก <laughs> มาได้ครับพี่น้องเฝ้า เฝ้าครับหน้าเบื้องไม้นี่ครับไม้ไม้ครับ ผุนมันอินซอกแซกเข้าไปในผุนนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ้าขามไปได้ผมจะพาขามไปใส่ร่องเบื้องพี่น้อง ใส่กับบ่หลายลังเนาะครับ นี่ครับย่างไปพูนครับพี่น้อง ลงไปใส่พุ่น ย้อนเนื้อลงมาแล้วครับ นี่ครับ คอยติดตามชมผลงานของกันครับว่ามือนี้เขาสีฟ้าหรือสี อ่า นี่ยังไม่กินเนื้อเขาครับพี่น้อง ติดตามรับชมน้ำกันต่อไปครับน้อง ไม้ห้อยเป็นน้ำไหลเนาะครับน้ำซอกแซกหินครับ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ก็จะมีป่าหรือว่ายังไม่กินเฮาเนี่ยพี่น้องเลยสำหรับเหยื่อปลาหมึกแห้งครับผม ไม้นี้เป็นไม้ไม้ครับผม นี่ครับ ครับใส่พุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไป ข้ามไปฝั่งนี้เนาะครับย่างไปเลาะ ลองเบิ่งครับว่านี่หม่องใส่อีกบ่พี่น้อง ครับพี่น้องผมก็ได้พาพี่น้องย่างลัดเลาะมาละ มาเบิ่งไม้ครับผม ไม้ห้องครับ พูนครับ น้ำตกไหลถาดๆลงไปพูนครับเดี๋ยวผมพาย่างเลาะลงไปเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวเอาถุงหันไว้นี่ก่อน ย่างลงไปเบิ้งครับ พี่น้อง น้ำตกน่าจะมีปลาครับ ครับ เบิ้งน้ำกันเงาๆครับผม เบิ้งธรรมชาติครับพูนครับ น้ำหลุมหินครับ น่าจะมีปลาครับผม นี่ครับน้ำไหลอู้ ไม้นี่เหมาะก็ไม้เมื่อวานนี่ครับเมื่อวานนี่เฝ้าครับผม ไม้นี่น่าจะมีป่าครับน้ำหลุมน้ำแบบนี้ครับ น้ำไหลตกเนาะพี่น้อง น่าจะมีป่าไง ครับลงไปพุ่น มีพระลงไปเบิ้งครับ อู้ครับไหลลงไปพุ่นพี่น้องน้ำตก ครับ เดี๋ยวผมสิพามาใส่ร่องเบิ้งครับไม้นี่ น้ำหลุมมันสิก็ผมก็คิดว่าน่าจะมีป่าครับผม นี่สิ เป็นไม้ธรรมชาติครับ ครับเป็นหลุมเป็นหินเป็นนั่นบ่อไปครับ พี่น้อง นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามมื้อเช้าเนาะครับ ในเวลามากู้ยามเบ็ดแล้วพี่น้อง ไม้อยู่ข้างล่างครับที่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็ใส่ไว้เนาะ เฮ้ยเหยื่อปลาหมึกแห้งครับ พี่น้อง ไม้ข้าน้ำตกน้ำไหลเนาะ มารับชมน้ำกันครับว่าสิมี ปลา ยังกินเฮาเนี่ยพี่น้องหรือว่า เฮาสิแห้วคือ อ่าคลิปที่แล้วพี่น้อง <laughs> ยามเช้าครับผมยังบ่รู้ครับรุ่นไปพร้อมๆกันครับ ไม้ครับอู้ใส่ลงไปพุ่นครับ มันสามสี่หลังแล้วก็ผมย้ายไป ใส่อีกฝั่งหนึ่งปลาฝั่งนั้นครับ หมา <laughs> มานำครับพี่น้อง ไปติดตามรับชมผลงานน้ำกันครับว่าสิมี แนวกินเฮาบ่ครับพี่น้องหลังแรก เดี๋ยวเห็นอยู่นะครับ ครับผมน้ำไหลผัดขาด โอ้บ่มีหยังกินเลยพี่น้องเลย ไหล นิดซีรีครับหลัง เดี๋ยวเบื้องหลังคุณครับเครื่องคุณ แล้วค่อยลงไปคุณเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมีหยังกินเฮาบ่ครับนี่ครับพี่น้องน้ำนี่ก็บ่มีครับ เงียบพี่น้องเงียบ โอ้ลงไปเบื้องคุณครับนะครับ ลงไปพุ่นครับพี่น้อง ไปติดตามชมกันครับ นี่บ่เนาะได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ ครับเออ นี่ครับเป็นน้ำตกน้ำขึ้นไป พี่น้อง ไม้เฮา บ่รู้มีแนวกินเฮาบ่พี่น้องเอ้ย ชมน้ำกันครับครับหลังนึงครับ คือมิดแต่บ่พี่น้องเอ้ย งานบ่คืออยู่ โอ้ คืออีดีครับ โอ้สายขาดเลยแม่พี่น้อง สายขาดเลยครับนี่ หลังนี่บ่มีหยัง โอ้ ยังกินวะพี่น้อง สายจนขาดครับ โอ้ เดี๋ยวมันมีปลาไงอยู่ครับพี่น้องสายเบ็ดจนขาดไหม ลุ้นน้ำกันอีกครับ อึ๊บ ทางภูเขามาก พี่น้องเอ้ย หลุนน้ำกันครับ นี่หลังหนึ่ง ใส่มิดซีรีพี่น้องเอ้ย นี่ครับหลัง จะหลังมิดแต่พี่น้อง ได้อีหยังพอตัวอยู่อันนี้ โอ้ คือเก่าครับหลังนี้ คุณก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปเบิ้งหม่องที่ผม เออง่ายออกไปครับ พูด รุ่นทั้งนอกครับที่ผมย้ายออกไปพี่น้อง เนาะ ลัดเลาะเสาะปลามา พูดครับเด็ด ที่ผมย้ายมาใส่ครับ เห็นรุ่นน้ำกันครับ โอ้ อย่างนี้เขาไงพี่น้อง มามาลุ้นน้ำกันอีกครับ โอ้ <laughs> ของครับ พึดออกมาในน้องเบ็ดห้องหลังแรงนั่นครับ หลังแรงห้องเอ้า นี่คือดำๆอยู่เบ็ดพี่น้อง ใบ ไม่โอ้ปลาตัวนี้ปลาครับผม โอ้ นี่ดิ โอ้ว่าสิบ่มีเต็มเลยพี่น้องเลย ปลายังคือเป็นตัวดำๆเหมือนกัน โอ้ได้แล้วเตรียมแหลกเข้ามาแล้วครับพี่น้อง โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกยังคือตัวดำๆสิพี่น้อง นี่ ตัวดำครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับใส่ถุงที่เรียบร้อยครับผม ปลาดุกเป็นตัวดำที่พี่น้องปลาดุกขั้นซิ่งบ้านห้องผม ครับ ที่ผมใส่ขึ้นไปอีกประมาณสามสี่ลังห้าลังครับ ผมพาไปเบิ่งครับพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ บัวลายลังครับโอ้ลัง ไม่มันกินเนื้อขึ้นมาอยู่เทิงสายเบ็ดพี่พี่น้อง ดีดขึ้นมาเทิงผุนครับ รุ่นน้ำกันครับ ลังนึงผมใส่ไปข้างต้นไม้แล้วครับ ข้างต้นไม้ รุ่นน้ำกันครับลังนี้ก็ได้ นี่ยังอีกบ่ครับพี่น้องเมื่อห้องสิได้เต็มเดียว ไม้ที่ผมเอาง่ายมาใส่ครับ โอ้ ลังนี้ก็คือ โอ้ยหลุดครับพี่น้องคุณ เบ็ดขึ้นมาพันอยู่เทิงพี่พี่น้องเอ้ย หลุดอีกแล้วโอ้ โอ้ แต่ยังมันเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ครับ หลุดน้ำกันนี่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยังได้เต็มเดียวอยู่ครับ มิดซีดี หรือหลุดครับใส่ไว้ขามขึ้นหลุดครับ เบ็ดมันก็บ่ค่อยดีนะพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายครับโอ้ ตัวเดียวแล้วครับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ คลิปหน้าก็ว่ากันไหมครับ โอ้ ผมมันแล้วครับมือนี้ เตรียมเดียวครับ แล้วคลิปนี้ขอกล่าวมาสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ไปหาอยู่หากินแบบใดพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ